สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับบอร์ดโทหนึ่งครับ ลุยงานวันที่2ครับเลย มาแล้วครับหมอตาล เออ ตาตุงก็อยู่ครับวันนี้นี่ วันนี้แดดร้อนๆครับ วันนี้แดดร้อน วันนี้มี น้องใหม่มาวิ่งด้วยครับ ทีมงานโทหนึ่ง แต่ไม่บอกว่าใครนะ น้องใหม่น้องใหม่ เพิ่งมาแต่ สระแก้วครับ นี่ครับ เห็นแต่ท้ายกับเสียงเทอร์โบนี่ก็ควรจะรู้แล้วครับ ถ้า FC อู้มีแต่น้ำเลยครับนี่ ลุยงานวันที่2ครับ นี่บอก็มีแต่ต้มครับนี่ ตรงนี้ ตรงนั้นก็ขุดครับไม่รู้ว่าเขาจะขุดทำอะไรครับ ลึกๆเลย น่าจะเอาดินทรายครับ ป่าตุงก็อยู่ครับวันนี้นี่ วันนี้น่าจะเทไกลครับ ยังไม่รู้ครับว่าฝั่งนู้นเขาจะข้ามไปเอายังไงครับตรงหญ้าเขียวๆนะ เพราะว่ามันมีน้ำครับ น่าจะขุดตรงนี้ให้ลึกแล้วก็เปิดลงครับ โอ้อาจารย์ชูเนี่ยแกล้งเหมือนกันครับเนี่ย งานเที่ยวครับนี่ เดินหอบขึ้นเลยบอกเสียบอย แรงเนี่ย โอ้บางฝุ่นหักเลย เชือกเบรกเลยนะ ลุยงานวันที่2นี่เดินหอบขึ้นเลยครับน้องมะนาว ครับอาจารย์ชูก็รอครับ วันนี้วิ่งไกลครับนี่ ครับบ่อวันที่2ครับเมื่อวานก็โดนฝนถล่มไปอีกครับ แต่ไม่หนักครับวิ่งได้ วันนี้ก็ น่าจะ ครึ่งวันอีกเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ท้องฟ้าด้วยครับนี่ ไม่มีเมฆ ไม่มีเมฆไม่มีอะไร แต่เอาเนี่ยเอานอนกับมันไม่ได้ครับ เพราะว่า มันหน้าฝนครับ ไม่เสร็จง่ายครับสายลูกนี้นี่ เห็นครับว่าพายุจะเข้าอยู่ครับ น่าจะน้ำเต็มสระพอดีไม่ได้ขุดหรอก <laughs> เดี๋ยวรอตอนรถดำมาอีกครับ มาแล้วครับหมอตาลเอ้า วิ่งกันกี่คันนี่ ทำไมเพิ่งไป เจ้าม้าขาวครับ ต้อมหมอความหายไปไหนนี่ ฮะ รถดำหายไปไหนหมดนี่ รถดำหายครับ เจ้าม้าขาวหายไปไหน โดนหมอตาลแซงคิวเลยครับ น่าจะติดครับ วันนี้บอกก็เงียบๆครับลุยงานวันที่2จัดหนักจัดเต็มเลยครับอาจารย์ชู โอ้ ซุปเปอร์เกรด ไปไหนนอน มาแล้วครับเจ้าม้าขาว อู้ ระวัง โอ้ไม่ใช่เจ้าม้าขาวครับ เนี่ยโผล่มาแต่ไหนนี่เจ้ายักษ์ไง หลบกันกับเจ้าซุปเปอร์เกต มันไม่มีที่หลบกันครับนี่ถอยลงมาเลย ต้องจอดรอข้างบนครับ ยกล้อเลยลูกเพ่ โอ้เป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับนี่ ตายแน่เสียเหลา ป๋าเหลาเรา อาจารย์เหลาครับ นะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องริวเบาๆด้วยครับ เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย